สวัสดีค่ะ มีคนสอบถามเข้ามาค่ะว่า ถ้าวันนี้อยากเป็นตัวแทนน้ำปลาร้าไฮโซนะคะ โดยใช้ระบบ dropship ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะคะ ไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง แล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็รับรายได้เป็นรายวัน ต้องทำยังไงบ้างคะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ของเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องแพ็คของเองนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องเปิดบิลนะคะ ขั้นต่ำนะคะหนึ่งลังค่ะ เปิดบิลครั้งเดียวนะคะ ตลอดไปเลยนะคะ ตลอดชีพเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมีลิงก์เป็นของตนเอง เพื่อที่จะเอาไปคีย์ระบบหลังบ้านค่ะว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์อะไรมาบ้างนะคะ เราก็จะได้รับรายได้คืนกลับไปนะคะ เป็นรายวันเลยนะคะ ซึ่งในการเปิดบิลครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ ก็คือมีแพ็กเกจให้เลือกค่ะว่าเราจะเปิดบิลแบบ หนึ่งลังหนึ่งลังเราจะเรียกว่า วี ไอ พี หนึ่งถ้าเป็นสองลังจะเรียกว่า วี ไอ พี สอง ถ้าเป็นสามลังจะเรียกว่า วี ไอ พี สาม ค่ะ ซึ่งแต่ละ วี ไอ พี เนี่ยจะต่างกันตรงที่การรับรายได้ หรือการรับเนี่ยค่ะค่าคอมมิชชั่นนะคะกลับไปไม่เท่ากัน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะคะ เรามีคนสั่งซื้อสินค้าน้ำปลาร้าหนึ่งลังสมมุตินะคะ เราก็จะได้ค่าตอบแทนกลับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเกิดเราเป็น วี ไอ พี สอง นะคะ เราก็จะรับสองร้อยบาท แต่ถ้าเราเป็น วี ไอ พี สาม ก็ได้สองร้อยห้าสิบบาท ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะเปิดบิลเป็น วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง หรือ วี ไอ พี สาม นะคะ ครั้งเดียวค่ะ เหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องมีการเปิดบิล เพราะว่าหนึ่งเราอยากให้ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะ ได้มีสินค้าเพื่อเอาไป test เอาไปทดลองค่ะว่าของเราแซ่บจริงอร่อยจริงไหมนะคะ และสองก็คือว่าเมื่อคุณได้น้ำปลาร้าไปแล้วเนี่ยคุณยังเอาไปขายแล้วก็ได้เงินทุนคืนกลับมาได้ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ เราจะคำนวณยอดรายได้ของตัวแทนในแต่ละวันนะคะ ทุกเที่ยงคืนในการตัดรอบว่าในหนึ่งวันนี้เราขายได้เท่าไหร่ ค่าคอมมิชชั่นได้กลับไปเท่าไหร่ แล้วก็มาคำนวณจ่ายให้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าไฮโซของเรานะคะ ขายง่ายมาก เพราะว่าอะไรคะ รสชาติแซ่บนัวสะใจมากๆเลย ใครได้ชิมแล้วติดใจทุกคน เพราะว่าของเราจุดเด่นคือ ไม่ต้องปรุงค่ะ เพิ่มรสชาติแค่เผ็ดกับเปรี้ยวเท่านั้น ทำง่ายและสะดวก แม่บ้านยุคใหม่เนี่ยบอกเลยว่าต้องมีเลยนะคะ ติดครัวทำให้ของขายง่าย ฉะนั้นใครเปิดบิลไปขายขายได้อย่างแน่นอนแล้วขายดีแน่นอนเลยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรา เรามีลิงก์ระบบหลังบ้านให้คุณคีย์ออเดอร์อยู่ที่บ้านอยู่บนเตียงนอนก็คีย์ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องส่งของเองด้วยสะดวกสบายค่ะ รับรายได้ทุกวันนะคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้าไฮโซก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าไฮโซใครตำก็อร่อยไม่ต้องง้อเครื่องปรุงค่ะ